และวันนี้ท่านไปที่การบินไทยครับคุณผู้ชมครับไปทำไมไปที่การบินไทย ไปที่การบินไทยวันนี้ท่านไปพร้อมกับท่าน รัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชานะครับ แล้วก็ท่านรัฐมนตรีอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคลัง คุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคุณอธิรัฐรัตนเศรษฐ์นะครับเมื่อกี้เห็นป้ายไฟนะ พนักงานการบินไทยนะครับใช้มือถือเนี่ยเรารักลุงตู่เนี่ยเป็นป้ายไฟยกชูให้ลุงตู่ได้เห็นด้วยนะครับมีอาจารย์วิษณุเครืองามด้วยครับรองนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ไปด้วยกันนะครับไปเยี่ยมชมแล้วก็ได้รับฟังรายงานนะครับความคืบหน้าในการฟื้นฟูกิจการของการบินไทย นะครับโดยมีนายปิยสวัสดิ์อมรนันท์ประธานคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการพร้อมด้วยนายชาญศิลป์ตรีนุชกรนายพรชัยธีระเวชผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการนายชายเอี่ยมสิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารและฝ่ายบริหารให้การต้อนรับพลเอกประยุทธ์ในวันนี้ พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวชื่นชมคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการนะครับการบริหารและพนักงานซึ่งปัจจุบันที่ได้ร่วมกันเสียสละเข้าโครงการร่วมใจจากองค์กรที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันขับเคลื่อนแผนฟื้นฟูกิจการให้มีความรุดหน้าและรวดเร็วกว่าแผนที่กำหนดไว้ ขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆที่ให้การสนับสนุนการดำเนินการในด้านต่างๆของบริษัทภายใต้การฟื้นฟูกิจการมาโดยตลอดสองปีนะครับสองปีกว่า รวมทั้งผู้โดยสารที่ให้ความไว้วางใจใช้บริการของการบินไทย พลเอกประยุทธ์บอกว่าท่านได้บอกในขณะที่มีการเยี่ยมชมนะครับว่า บรรดาแฟนคลับที่เป็นเจ้าหน้าที่การบินไทยได้มาต้อนรับให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านได้กล่าวขอบคุณบอกว่าถ้าไม่มีลุงตู่ก็ไม่มี วันนี้ของการบินไทยครับ ถ้าไม่มีลุงตู่ก็ไม่มีวันนี้ของการบินไทย หมายความว่าอย่างไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็ ทางพนักงานของการบินไทยก็ได้นำโทรศัพท์อย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ครับว่าเรารักลุงตู่พร้อมกับรูปหัวใจและธงชาติชูให้กำลังใจแล้วก็ส่งเสียเชียร์ลุงตู่สู้ๆเรารักลุงตู่ทำให้พลเอกประยุทธ์ก็รู้สึกว่าอารมณ์ดีนะนักข่าวก็บอกอารมณ์ดีพยักหน้าขอบคุณโบกมือทักทายทำสัญญาณมือ I love you แล้วก็ชูนิ้วโป้งนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ของการบินไทยบางคนก็ได้เตรียมผ้าห่มตุ๊กตาช้างมอบให้กับพลเอกประยุทธ์ด้วย นะครับก็เรียกว่าชื่นมื่นชื่นมื่นนะครับจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ได้ไปทดลองนั่งเครื่องบินจำลองนะครับนะเป็นเครื่องบินจำลอง แล้วก็ให้สัมภาษณ์หลังจากนั้นบอกว่ามาติดตามความก้าวหน้าหลังทำแผนฟื้นฟูแล้วก็คนที่ยืนอยู่ข้างๆนะครับทั้งหมดก็คือผู้บริหารแผนที่ร่วมกับรัฐบาลซึ่งเราต้องทำงานด้วยกันทั้งสองข้างเพื่ออำนวยความสะดวกในการบริหารแผนที่จะเป็นไปได้ ทั้งนี้ต้องขอชื่นชมทุกท่านนะครับที่เกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานนะครับแล้วก็ทุกคนก็ทราบดีแนวโน้มดีขึ้นมากของการบินไทยมีเงินสำรอง ห้าหมื่น กว่าล้านแล้วซึ่งต้องมองว่าตรงนี้จะเอาไปทำอะไรอีกจะผลีผลามก็ไม่ได้นะครับ นายกรัฐมนตรีขอบคุณคณะผู้บริหารแผนทั้งหมดที่สามารถเดินตามบริหารตามแผนที่ทั้งหมดได้และคาดว่าจะกลับเข้าสู่สายการบินแห่งชาติเร็วขึ้นกว่าเดิมซึ่งขึ้นอยู่กับว่ามีปัญหาทางเทคนิคอะไรบ้างและอยากให้ทุกคนได้ภาคภูมิใจกับการบินไทยของเราที่ยังคงเป็นสายการบินที่ได้รับความนิยมเชื่อถือในระยะต่อไปให้มากยิ่งขึ้นซึ่งเดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับเมื่อมีปัญหาก็แก้กันไปวันนี้มีการสรุปนะครับรายงานการปรับตัวซึ่งทำได้หลายอย่างยอดเยี่ยมเรื่องรายได้การบริหารบุคคลทรัพยากรต่างๆจนกระทั่งมีเม็ดเงินเข้ามากว่า ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับตนจึงมา เป็นกำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจผู้ที่เกี่ยวข้องคงไม่มีใครทำคนเดียวได้นายกรัฐมนตรีเพียงแต่ให้ความสำคัญและการตัดสินใจในการฟื้นฟูต้องขอบคุณพนักงานทั้งหมดด้วยกันในทุกมิติ นะครับแล้วก็บอกว่าวันนี้แอร์โฮสเตสก็สาวนะครับก็สาวเข้ามาเยอะแล้วนะเป็นมาถึงว่าเป็นผู้หญิงสาวเข้ามาเยอะนะคนเก่าก็ไปทำหน้าที่อย่างอื่นแต่ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับถามว่านายกเปรียบเป็นกัปตันตู่ที่พาการบินไทยรอดหรือไม่ นายกก็บอกว่าอืมอืมอืมไม่ได้เราต้องเป็นการท่าดีกว่าเพราะเครื่องบินมีหลายลำนะครับหลายพวกฉะนั้นนายกรัฐมนตรีก็มีหน้าที่เป็นรัฐบาลที่ดูแลรองรับนะครับในทุกปัญหาเครื่องบินจะลงจะขึ้นจะลงดีไม่ดีตนมีหน้าที่ในการเตรียมความพร้อมทุกอันซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเราคงไม่ใช่ไปเก่งกาจสามารถนะครับเมื่อกี้ก็ไปนั่งกันมาแล้วเรียบร้อยเป็นการทดลองนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นการแสดง ความขอบคุณกับเจ้าหน้าที่ที่สามารถฟื้นฟูได้สำเร็จซึ่งถ้าย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่คุณผู้ชมจำได้ไหมตอนนั้นคุณถาวรเสนนิลเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนะครับเสนอแผนฟื้นฟูกิจการของการบินไทยเพราะประสบปัญหาการขาดทุนและไปต่อไม่ได้เนี่ย นะครับขอกู้เงินตั้ง เจ็ดหมื่น ล้านนะครับเพื่อบริหารซึ่งก็ปรากฏว่าทั้งนักการเมืองฝ่ายค้านนะครับและคนทั่วไปก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เห็นด้วยที่จะไปให้ กู้เงินให้กับการบินไทยหรือให้การบินหรือว่าให้การบินไทยไปกู้และกระทรวงการคลังไปค้ำจะเป็นปัญหา นะครับปล่อยให้การบินไทยล้มละลายไปเลยปิดกิจการเพราะมีปัญหาเยอะมากครับการบินไทยที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่การเช่าเครื่องบินซื้อเครื่องบินและมาจอดเอาไว้เสียหายจะขายก็ไม่ได้ขายขาดทุนก็ไม่ได้ขายได้กำไรก็ไม่ได้พนักงานก็เยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่ปีหกสองเนี่ย สองหมื่น เกือบ สามหมื่น คนพนักงานนะครับมีปัญหาการทุจริตภายในต้นทุนของสูงกว่าเพื่อนเขาก็เป็นปัญหาครับค่าเช่าเครื่องบงเครื่องบินสารพัดเลย นะครับทีนี้พอประสบปัญหาปั๊บเนี่ยประประจวบเหมาะกับเกิดปัญหาโควิดด้วย นะครับก็คิดว่าควรจะปล่อยให้ล้มละลายกันไปเลยเลิกกิจการกันไป ในที่สุดพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจนะครับที่จะ ฟื้นฟูกิจการ นะครับแล้วก็ให้ส่งคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับนะไปเป็นกรรมการ นะครับเป็นกรรมการของการบินไทย แล้วก็ไปผ่าตัดใหญ่ นะครับแล้วก็ทำแผน แล้วก็เสนอแผนต่อศาลล้มละลายกลางที่สุดศาลเห็นชอบกับแผนนะครับที่ได้จัดทำขึ้นแล้วก็ตั้งผู้บริหารแผนก็คือประธานก็คือคุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์ซึ่งเป็นอดีตดีๆของการบินไทยที่บริหารการบินไทยประสบความสำเร็จมีกำไรมาแล้ว นะครับแล้วก็ฟื้นฟูกิจการศาลก็อนุมัติให้ฟื้นฟูกิจการได้และก็ดำเนินการมาจนถึงขณะนี้ล่าสุดการบินไทยเนี่ยไตรมาสที่สองของปีนี้เนี่ยมีกำไร อยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทจากรายได้รวม สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน นะครับมีหนี้สินมีสินทรัพย์รวมของการบินไทยณขณะนี้ สองแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยสิบแปด ล้านเพิ่มขึ้น สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนี้สินรวมยังมากกว่าสินทรัพย์นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้าน นะครับแล้วก็ถือว่าได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับอะไรมาหลายๆอย่างจนกระทั่งการบินไทยดีขึ้นและไปต่อได้ในขณะนี้วันนี้ลุงตู่ก็เลยไปเยี่ยมเยียนทั้งให้กำลังใจและก็ติดตามด้วยความภาคภูมิใจว่านี่คืออีกหนึ่งกิจการที่ทำได้สำเร็จจากการฟื้นฟูกิจการจากการที่จะเป็นบริษัทที่กำลังจะล้มละลายครับ